สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าฝนชวนอร่อย ไม่ได้ส่งอาหารนะคะ แต่จะมาดูผักหน้าบ้านนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ เราปลูกใส่กระถางนะคะ แค่นี้เราก็ได้กินนะคะ อันนี้ปลูกผักคอสนะคะกำลังเติบโตจะได้กินแล้วนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปีนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ แล้วปลูกใส่กระถางแค่นี้นะคะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะคะ นี่ผักมัคคารีเรานะคะ ดอกมัคคารีเราก็จะมีดอกแล้วนะคะ นี่เป็นกะหล่ำปีนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ดูนะคะ จะเป็นลูกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ห่อแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราใส่กระถางอย่างนี้นะคะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ นี่มัคคารีก็มีดอกใหญ่แล้วนะคะ เราปลูกใส่กระถางนะคะ เราใช้แขวนก็ได้นะคะ ก็จะได้ทานนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ